ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ผืนนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละ200 บาทวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ2ผืนแบบนี้สามารถนำไปตัดเป็นชุดเดทนะคะเป็นแม็กซี่เดทสวยๆแบบนี้ได้เลยคุณพี่จ๋าสั่งซื้อ2ผืน 490 บาทสั่งซื้อ2ผืน490 บาทค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็น4ผืนค่ะ4ผืนนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณพี่จ๋าคุณพี่นะคะก็จะได้นำไปตัดเป็นชุดเดทนะคะได้ถึง2ชุดเลยนะได้ถึง2ชุดเลยใช่ไหมวันนี้นะคะจ่ายเพียงแค่800 บาทไม่พอแค่นั้นค่ะเรายังมีนะคะแถมไปให้ฟรีอีก1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าอยากเลือกนะคะสีผ้าเองคุณพี่จ๋าคุณพี่นะคะก็นำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละ 0890416008 ค่ะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบอกก่อนว่ามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้นะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปออกแบบดีไซน์นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาเห็นไหมอันนี้เขาแบบว่าแค่จับผ้าให้ดูนะว่าแบบว่าผ้านะคะมีความนุ่มผิวแล้วก็ทิ้งตัวคุณลูกค้าขาซึ่งคุณลูกค้านะคะถ้าสั่งซื้อผ้าไปแล้วคุณพี่นะคะอัดผ้ากาวค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นนะคะแล้วก็วาง pattern ตัดเย็บได้เลยรับรองสวยถูกใจแน่นอนรับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นผ้าขาวม้ารุ่นนี้มีแต่สีสันสดใสทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเลือกชมเลือกช็อปนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะนำไปตัดเป็นกระเป๋าจะนำไปออกแบบนะคะตัดเป็นชุดนะคะรูปแบบไหนสามารถนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าคะเนื้อผ้านิ่มมากนะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นถ้าเป็นผ้าฝ้ายระบายอากาศดีค่ะระบายอากาศดีแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเนาะที่ชอบที่จะนำไปแบบว่าไปแต่งเพิ่มเติมนะคะนำไปตัดเย็บอะไรเงี้ยคุณลูกค้าหาทำเป็นถุงผ้าทำเป็นกระเป๋าก็สวยนะทำเป็นเครื่องประดับนะคะหรือว่านะคะในรูปแบบของใช้รูปแบบอื่นๆเราก็สามารถจัดทำได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนุ่มๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะสั่งซื้อ2ผืน450 บาทแต่ถ้าเลือกซื้อ4ผืนวันนี้800 บาทเท่านั้นค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยนะมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะรวมไปถึงนะคะวันนี้นะคะสั่งซื้อ4ผืน800 บาทคุณลูกค้านะคะก็ยังจะได้รับนะคะถุงผ้าจากบิดช็อปแถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อรีบๆช็อปกันเข้ามานะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถุงผ้าบิดช็อปแบบนี้นะคะแถมถึงแค่วันที่31สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา500 บาทขึ้นไปคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรี1ใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบสีไหนชอบผืนไหนหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าโอ๊ยเห็นสีแล้วสวยจังเลย ให้นุ่มจัดให้เลย 5 ผืนไม่ซ้ำเลย 5 ผืนไม่ซ้ำเลยได้ไหม ได้เลยจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุด คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ สีละ 2 ผืนก็ได้ เดี๋ยวนุ่มจัดเซตให้เลือกนะคะ ไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่เป็นไรนะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาบอกว่าให้นุ่มเลือกให้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มเลือกให้ รับรองสวยถูกใจแน่นอน เพราะว่าสวยทุกสีจริง ๆ ค่ะ สีที่นุ่มคัดมาให้นะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นอะไรที่สวย เวลาตัดชุดออกมาจะดูสวยเรียบหรูดูดีมากๆ คุณลูกค้าคะเราสามารถนำไปสวมใส่นำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชื่นชอบผ้าไทยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ซึ่งร้านของเรานะคะ นอกจากจะจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วที่ร้านก็ยังรับตัดชุดไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ชอบชุดไทยรูปแบบไหน แคปรูปไว้คุณลูกค้าค่ะแล้วส่งมาให้ทางร้านเราดูค่ะ เดี๋ยวถ้าทางร้านของเราตัดได้เราก็จะแจ้งราคาค่าผ้าพร้อมค่าตัดให้ ถ้าคุณลูกค้าโอเค confirm เราตัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้านะคะต้องทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองอย่างเช่นใส่เสื้อรอบอก 36 36 เหมือนนุ่มใช่ไหมรอบเอว 30 สะโพก 40 ค่ะ ถ้าเป็นชุดนะคะชุดเดรสนะ จะเป็นรอบเอว 32 สะโพก 42 ค่ะ ความยาวของชุดวันนี้ที่นุ่มใส่จะอยู่ที่ 45 นิ้ว นุ่มสูง 160 เซนติเมตรเห็นไหมคะ ก็จะอยู่เลยหัวเข่าลงมา คุณลูกค้าคะก็จะเป็นอะไรที่ใส่สบายสวยเรียบหรูดูดีด้วยนะคะ แล้วความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้ว เป็นความยาวแขนนะคะแขน 3 ส่วนเนาะคุณลูกค้าคะเลยข้อศอกลงมาแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าคะนอกเหนือจากตัดเป็นชุดมินิเดรสเรายังตัดเป็นชุดแม็กซี่เดรสเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ แต่ต้องใช้ผ้า 2 ชิ้นแค่นั้นเองค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ อยากสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไม่ใช่ปัญหาขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองนะคะ คร่าวๆมาประมาณหนึ่งก็ได้นะ นอกนั้นเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ลองตัดดูค่ะ ถ้าตัดครั้งแรกสวยถูกใจนะคะ คุณลูกค้าก็สั่งตัดเพิ่มเติมได้ หรือว่าตัดครั้งแรกนะคะ ต้องมีแก้ไขปรับปรุงอะไรตรงไหนนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถบอกรายละเอียดตรงนั้นไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็นำมาตัดนะคะ ต่อไปนะคะ พัฒนาปรับปรุงนะคะ ในชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ต่อไปได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ก็เราก็มาเลือกผ้าเลือกแบบเลือกชุดเนาะคุณลูกค้าขาบางครั้งบางทีเราเขาตัดไว้แบบนี้เราใส่ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าแบบไม่ถูกใจลายผ้าไม่โดนใจอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนะคะคุณลูกค้าขาตอนนี้เราอยากใส่เราก็อยากสวย อยากใส่อยากสวยอยากแบบเลือกเอง create เองคุณพี่จ๋าเรามีแบบชุดแบบเสื้อ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ ไปหาแบบมาได้เลยนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าได้แบบได้ชุดมาแล้ว คุณลูกค้าส่งรูปมาให้ทางร้านของเราดูนะคะ เดี๋ยวช่วยดูให้นะคะ ว่าค่าตัดเท่าไหร่นะคะ รวมค่าผ้าแล้วอะไรประมาณนี้เนาะเรามาช่วยกันออกแบบดีไซน์ได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็ฝากด้วยละกันเนาะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะแล้วก็รูปแบบงาน packaging คุณพี่จ๋าเราจะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้สั่งซื้อ 4 ผืนวันนี้ 4 ผืน 800 บาทแถมให้ฟรีทันทีอีก 1 ผืนค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะไปช่วงเทศกาลนะคะ งานเกษียณนี้ คุณลูกค้าได้ของขวัญของฝากของที่ระลึกหรือยังถ้ายังไม่ได้คุณพี่จ๋าสั่งทำ50 ผืนขึ้นไปวันนี้ราคาผืนละ 150 บาทค่ะ ราคาผืนละ 150 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อ 50 ผืนขึ้นไปคุณลูกค้าขาแล้วตรงข้อความตรงนี้เราจะพิมพ์ข้อความให้กับคุณลูกค้าด้วยอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าของที่ระลึกงานเกษียณใส่ชื่อใส่ตำแหน่งนะคะใส่ชื่อโรงเรียนรวมไปถึงนะคะวันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะคุณลูกค้าคะจำนวน 50 ผืนจำนวน 50 ชิ้นขึ้นไปวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียงราคาผืนละราคาชิ้นละ 150 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสั่งทำ50 ชิ้นขึ้นไปนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยถ้าคุณลูกค้ารับ 5 ผืนเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเช่นเดียวกันคุณลูกค้าจะรับกี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยพูดง่ายๆก็คือ 1 เซต800 บาทจะได้ผ้าขาวม้า 5 ผืนค่ะถ้าคุณลูกค้ารับ 2 เซตนะคะ 1,600 บาทคุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าทั้งหมด 10 ผืนค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งทำเป็นของที่ระลึกของรับไหว้งานแต่งของชำร่วยงานแต่งแบบนี้คุณพี่จ๋าคุณพี่สั่งทำเข้ามาได้เลย 50 ผืนขึ้นไปวันนี้ราคาผืนละ 150 บาทรวมไปถึงนะคะข้อความตรงนี้เดี๋ยวเราพิมพ์ให้ฟรีคุณลูกค้านะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะของที่ระลึกงานอุปสมบทคุณลูกค้าก็แจ้งได้ใส่ชื่อนะคะใส่ชื่อแล้วก็ใส่วัดอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ ใส่สถานที่แบบนี้ค่ะแล้วก็วันที่ด้วยโอเคเลยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณมากๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ